ชุมชนคุณธรรม ก้าวนำสู่ความพอเพียง สร้างสิ่งดีๆอย่าให้มีความเสี่ยง พวกเราพร้อมเพรียงด้วยจิตอาสา ผู้ใหญ่ผู้นำหมู่บ้านชวนลูกชวนหลานพัฒนา
ฮอดมื้อนี้ ผมอยากจะให้ท่านผู้ใหญ่บ้านเว้าความเป็นไปเป็นมาว่าจัดกิจกรรมมื้อนี้ อ่าได้เฮ็ดอิหยังแหน่ครับและท่านอยากจะฝากขอบคุณไปถึงผู้ใดนำแหน่ครับเรียนเชิญครับผม
ครับกะก็เดินต่อขอบคุณครับทั้งนายอำเภอ ครับเพิ่นลงมาทำบุญตักบาตรนำหมู่บ้านเฮาในมื้อนี้ ครับบ้านผมนี่เตรียมงานไว้หลายมื้อ ครับหลายมื้อก็บ่ฮู้ว่าบ่บ่ว่าฝนสิตกแนวนี้ไว้ไงแต่ว่าก็ก็ถือว่าตกหน่อย ครับพี่น้องอาจจะมาบ่หลายเพราะว่ามันมันเป็นหน้าหน้าฝน ครับก็ถือว่าทุกภาคส่วน อันบ้านวัดโรงเรียนนี่ครับก็ถือว่าให้ความร่วมมือดี ครับก็มาทำความสะอาดช่วยกันครับทั้งโรงเรียน ทั้งอนามัยทั้งหมู่บ้านเฮานี่ครับถือว่าร่วมมือกันดี จึงเป็นถนนสายวัฒนธรรมได้ครับ ครับก็ขอบคุณทางนายอำเภอ แล้วก็ทางนายก ครับทางอ่าผอ.และปสต.ครับที่ความร่วมมือครับเฮ็ดเฮ็ดงานช่วยกันครับเพราะว่างานเฮาจะสำเร็จลุล่วงเนี่ยก็ต้องช่วยกัน แต่ก่อนบ้านเฮานี่เป็นไงว่า เฮ็ดจังได๋น้อว่าซั่นครับเบิ่งอย่างเทื่อแล้ว ก็ก็ถือว่าเฮ็ดง่าย คันเฮ็ดบ้านนาดีนี่ก่อนครับจักสิเฮ็ดจังไดครับก็ ก็มีพ่อนี่ล่ะครับ ท่านโรเตอร์นี่ล่ะ ครับ มาดูแลนำ กับเข้าใจง่าย ถ้าท่านอยู่นี่ก็งมกันซื่อๆเนี่ยครับงมกันซื่อๆครับก็ฝากขอบคุณครับทั้งภาคทุกภาคส่วน แล้วก็ชาวบ้านครับที่ความร่วมมือทุกท่านครับ ครับก็ บ่บ่ได้ยาวครับบ่ได้ยาว ครับก็ขอบคุณพี่น้องครับ ครับ
โอ้
เพราะว่าเพิ่นตีมาแล้ว
ครับ
เพิ่นตีมาแต่ยังเที่ย
พี่น้องครับ ถนนสายวัฒนธรรม ตำบลยางสักวัดที่สอง อ่ามื้อนี้ถือว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่เริ่มต้น ซึ่งเฮาก็คาดหวังเหลือเกินว่า อาน่าจะมีอุปสรรคเนื่องด้วยฝนเพราะว่าช่วงหน้าฝนพอดีแต่ว่าผลการดำเนินการมื้อนี้เรียบร้อยดีครับเป็นไปตามเป้าหมายที่ได้วางไว้ทุกอย่างนะครับ ตักบาตรเรียบร้อยแล้วก็ได้นำข่าวสารอาหารก้นบาตรนะครับไปมอบให้กับผู้ป่วยนะครับแล้วก็ขณะเดียวกัน ก็ได้เหลือจากหันก็มอบให้กับหมู่บ้านต่างๆหัววัดต่างๆในตำบลทุกวัดทุกบ้านนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดี กิจกรรมสายวัฒนวัฒนธรรมตรงนี้ ครั้งต่อไปในวันที่ยี่สิบสามจะจัดอยู่ที่วัดบันยังเครือบันบัน ยังสักบันยังสักครับก็คงสิได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่อง วัฒนธรรมของเฮาเพื่อให้พี่น้องของเฮาได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการ ทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมนำข้าวปลาอาหารไปมอบให้กับผู้เปราะบางในหมู่บ้านของเฮา ขอบคุณทุกภาคส่วนครับที่ได้มาซอยกันสนับสนุนให้กิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมของเฮาประสบผลสำเร็จในเบื้องต้นครับขอบคุณมากครับพนมมือครับ